สวัสดีจ้าพี่น้อง มาดูกระเทียมป่างอกแล้วนู่นเต็ม เขียวเต็มป่านู่น ตั้งแต่ข้างถนนเนี่ยเนาะ ดู เนี่ยข้างบ้านเขานี่มันงอกไปบ้านเขา ตำรั้วหน้าบ้านเขาไปนู่นเลยนะ แล้วก็นี่เห็นไหม กำลังสวยเลยเนาะ อ่อนๆ เนาะ แล้วมันก็จะยาวไปข้างในนู่นเลย นู่น <laughs> ข้างในนู่นเนาะ นะ มาอยู่เยอรมันตั้ง 20 กว่าปีแหละ แต่ฉันน่ะไม่ไปไหน ฉันไปแต่ป่าฝั่งทางบ้านฉัน อันนี้มันอีกฝั่งหนึ่งมันไกลเนาะ เมื่อกี้ติดรถโอลีมา หลายๆ วันนู่นน่ะ เขียวเต็มป่าอยู่ เดี๋ยวพาไปดูข้างใน ดู เขาเอาหญ้าเอาใบไม้มาทิ้ง เดี๋ยวนี้เลยคลุมมันเนาะ มันยังขึ้นไม่ได้ ดูว่าหนูเป็นปุ่มๆ อยู่งามๆ เดี๋ยวไปดูข้างในกันจ้ะ เต็มเลย แต่ว่ามันยังไม่ใหญ่มากเนาะ รุ่นนี้ก็กำลังอร่อยจ้ะ รุ่นนี้เนาะ ดูว่า ยาวไปถึงถนนนู่นเด้ นี่ กำลังสวยเลยเนาะ เดี๋ยวเอาถุงมือก่อน เด็ดไปสักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ เอาไปชิมก่อน เดี๋ยวค่อยมาเอาใหม่ มันยังหน่อยอยู่เนาะ เอามีดสีเดียวกับป่ามา <laughs> ยังไม่ใหญ่เนาะ เก็บไปหน่อยหนึ่งพอ เอาไป เดี๋ยวก็มาเก็บใหม่อีกเนาะ เพราะว่าโอลีขับรถไปแล้ว เดี๋ยวให้โอลีมาส่ง หากอใหญ่ๆ เลยเนาะ โอเคจ้ะพี่น้อง พามาดูนิดเดียว มาให้ดูว่ากระเทียมป่างอกแล้วจ้ะ เนาะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะที่มาเก็บเป็นเพื่อนกัน ชอบกดชอบ กดติดตามให้ด้วยจ้า เดี๋ยวจะเอาคลิปมาลงเรื่อยๆ จ้ะ หน้าร้อนแล้วเนาะจ้ะเนาะ หน้าร้อนแล้วใบไม้ผลิ หน้าใบไม้ผลิแล้วเนาะ นี่ได้ครึ่งถุงแล้วจ้ะ จะไปบ้านแล้ว จ้า ขอบคุณหลายๆ จ้ะ มาชมคลิป มาเที่ยวด้วยกัน เที่ยวป่า สวัสดีจ้า